รถยนต์ Hindustan Ambassador รุ่นปี สองพันยี่สิบหก กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยมากขึ้น นี่คือรถยนต์ที่สืบทอดตำนานจากอดีตสู่อนาคตอย่างแท้จริงด้วยดีไซน์ที่ยังคงความคลาสสิกแต่ปรับปรุงให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ทำให้ Hindustan Ambassador สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว Hindustan Ambassador เป็นรถที่มีประวัติยาวนานในอินเดีย และได้รับการยอมรับว่าเป็นสัญลักษณ์ของวงการยานยนต์ของประเทศ หลังจากหายไปจากตลาดมาหลายปี ในที่สุดก็ได้กลับมาในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยการออกแบบใหม่ ที่ยังคงไว้ซึ่งความคลาสสิกของรุ่นดั้งเดิมผสมผสานกับเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์การขับขี่ในยุคปัจจุบัน ภายนอกของ Hindustan Ambassador สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบ ให้มีความโค้งมนและโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าโครเมียมที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง และหรูหราไฟหน้าแบบเลดที่เพิ่มความสว่าง และให้ทัศนวิสัยที่ดีขึ้น นอกจากนี้ยังมีล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ที่ช่วยเสริมลุคให้รถดูทันสมัยมากขึ้น ตัวถังรถถูกออกแบบ ให้มีขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมืองมีสีตัวถังให้เลือกหลากหลายเพื่อตอบโจทย์รสนิยมของผู้ขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ Hindustan Ambassador สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบ ให้หรูหรา และสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมแผงคอนโซลได้รับการออกแบบใหม่ ให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น พร้อมหน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ที่รองรับระบบ Infotainment สมัยใหม่มีการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นเบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระของผู้ขับขี่ และผู้โดยสารได้ดีช่วยให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ในด้านขุมพลัง Hindustan Ambassador สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ที่มีให้เลือกทั้งแบบเบนซินดีเซลและไฟฟ้า โดยรุ่นไฟฟ้าจะใช้แบตเตอรี่ที่สามารถวิ่งได้ระยะทางไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งทำให้เป็นทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และช่วยลดมลพิษนอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนที่ช่วยให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น และประหยัดพลังงานมากขึ้น เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยใน Hindustan Ambassador สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้ทันสมัยยิ่งขึ้นมีระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนกล้องรอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติทำให้ผู้ขับขี่สามารถใช้งานรถได้อย่างมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยระดับคันแรงโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร อีกหนึ่งจุดเด่นของ Hindustan Ambassador สองพันยี่สิบหก คือการเชื่อมต่ออัจฉริยะผ่านแอปพลิเคชัน ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถตรวจสอบสถานะของรถได้แบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำมันเชื้อเพลิงแบตเตอรี่หรือระยะทางที่สามารถวิ่งได้อีก ทั้งยังสามารถสั่งการเปิดปิดระบบปรับอากาศจากระยะไกลได้อีกด้วย Hindustan Ambassador สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ต้องการรถยนต์สำหรับครอบครัว หรือผู้ที่ต้องการรถที่มีสไตล์คลาสสิกแต่ทันสมัยการกลับมาของ Ambassador ในปี สองพันยี่สิบหก เป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างอดีตและอนาคตทำให้เป็นรถที่มีความโดดเด่น และน่าสนใจที่สุดในตลาด นอกจากนี้ Hindustan Ambassador สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมระบบกันสะเทือน ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น สามารถรองรับสภาพถนนที่หลากหลายได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น หรือถนนนอกเมืองที่ต้องการความมั่นคงในการขับขี่ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนา Hindustan Ambassador สองพันยี่สิบหก ได้รับการ